อย่าลืมขอบคุณกันด้วยล่ะ It's showtime!
오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일.
โอ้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 
มาเลือกตัวแล้วนะ
ตอน
ต้องถ่ายคลิปเราปิดไมค์แล้วเราเปิดไมค์ไม่ได้
ถ่ายคลิป ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับรายการ SCF Game Online นะครับวันนี้เรา
อ่าใช่ครับ
กับเจ Don't Starve Together นะ
ตายไปด้วยกันเถอะงานนี้
เฮ้ยเราเป็นตัวอะไรกันวะเนี่ย
ได้ตายแน่ ตอนนี้เป็นตัว scientist
WS 18 คุง
รอบนี้กูจะเล่นโอ้โห
ตัวครูเนี่ย
แต่ไอครูนี่มันเห็นว่ามันแบบกินอาหารแบบเรื่องมากมาก
นัดเป็นตัวอะไร
เพราะงั้นกูจะเล่น
เราเป็น WS
เวนดี้
เวนดี้อะไรวะ
ต้องเล่นเป็นตัวเดิมเลยแล้วใช่ไหม
ผมนี่เล่น
ไม่อยากเล่นแล้ว
เวนดี้
ใครเป็นเด็กผีสิงวะเนี่ย
เด็กผีสิงนี่
ใครเล่นเป็นเด็ก
มีข้อดีก็คือว่าเข้าเขตป่าแห่งความมืดแล้วมันจะไม่เครียด
ไม่ ปัญหาคือว่าไอ้ตัวมึงเนี่ยคือเขาเรียกอะไรนะเหมือนในอลิสเหมือนตัวอะไรว่าที่ชื่อไอ้ชักกี้อะ
มึงสังเกตไหมแต่ละตัวมันมีชื่อมันเป็นแบบเอ๊ะ ชื่อมันเป็น W กันหมดเลยเฮ้ยอะ
เอาเฮ้ย
อะไรวะ
เห็นนั่นเนี่ย หมวก
กูนึกว่าเบอร์รี่นะเนี่ย นั้นมึงมาดูดิ
อะไรอ่ะ
ผมนี่นึกว่าเบอร์รี่เลย
แล้วมันคือ
ของกู
อย่าแย่งกันเดี๋ยววันแรกเราต้องแบบกระจายกันหาของ
ไอ้
เฮ้ยแครอท
ถ้าอยู่กับเบอร์รี่แล้วกระต่ายมันจะวิ่งตามปะวะ วันนี้ต่ายน้อย
ไม่ใช่กระต่ายเป็นนกอีกู
นกอีกูอะไรอยู่วิ่งอยู่เลยรับบิดนะรับบิด
ไม่นกอีกูมันกินเบอร์รี่เคยเอามาล่อแล้ว
อ๋อใช่อ่ะ วันนี้นกอีกู อยู่ไหนวะ
มันวิ่งตามมันวิ่งตามมา
ถ้าเจอนกอีกูบอกแล้วอะไรกันไอเนี่ย
ใครมันผมหยิกมาวะ
ไม่ใช่เบอร์รี่วะ
ใช่เหรออะไรวะ
กูเก็บเบอร์รี่แล้วมันกลายเป็นผมเฉยเลย
อันนี้มันอะไรวะ คุ้นๆเหลือเกิน
เฮ้ย
เฮ้ย
ผมนี่กลายเป็นเบอร์รี่เลยเฮ้ยเสียงคุ้นๆเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยระวัง อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อย่าบอกนะว่าเฮ้ยนกกระปู
โน้นนกกระปูมันจะทำอะไรได้อะมันจะ
นกปลากู
อ๋อ
ทำอะไรได้มันจะกัดเราปะ
สวัสดีนกปลากู
มันจะกัดเราไหม
เฮ้ยทำไมนกปลากูมันยังหนีกูอยู่เลยเฮ้ยเจอ wormhole ละ เฮ้ยรู้วิธีใช้แล้วนะขึ้นมาดูดิ
อะไรนะ
ขึ้นมาดูดิมึงเดินขึ้นมาหน่อย
ไหน เออ ทำไม เฮ้ยอะไรเนี่ย
เอาเฮ้ยหายไปไหนแล้ว
อ้าวฮะ
อะไรว่าเกิดอะไรขึ้น
มันเอาไปซุ่มมาได้เว้ย
อยู่ไหน
แล้วถ้าเกิดนกอีกูมันเข้ามาหลบอะ
ดีนะเรารู้จักศัตรูใหม่
ไหนทำเอง
เนาะเยอะเนาะ
แลบเลยครับ
กูว้าแบบ
ปะเดี๋ยวกูขุดหินสักแป๊บหนึ่งก่อนเนีกว่ย
ว่าแต่บ้านอยู่ไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวคนหินนะ
ยูนิคในนี่มัน
ยากกว่า
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะอ้นขวาบนน่ะ
ไหนไหนไหน
อ้น เห็นไหมขวาบนเดินมาหาเขาเลย
ไหนไหน
เนี่ยเขาเก็บของก่อนเนี่ยอ้นเห็นขวาบนวะ
เฮ้ยทำไมมันเป็น
อะไรอ่ะ
สี่เหลี่ยมเลยวะเฮ้ยนั่นมันเป็นร
นี่เหูมืองนี่ว่า
ป เฮ้ยปะขุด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  มันไกลพอตัวเลยเนี่ยมันมีไฟแช็กเหมือนครั้งที่แล้วด้วยดิ โอเค หวัดดี สร้างเดี๋ยวสร้างแคมป์ไฟหินเอาหินไม่พอ
ย้อนกลับเป็น
ใครมีไม้มั่ง
ย้อนกลับเป็นเบอร์รี่
มี
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปตัดก็ได้
อยู่สามอัน อยู่สามอันเอาไปเลย
โอเคไตเติ้ล อ้าวไตเติ้ลอยู่ไหน
อยู่นี่สมุดหมดอะไรดอกไม้อยู่เนี่ย
โอเคเดี๋ยวสร้างแคมป์ไฟหิน ปึ๊บเย่ เผาเบอร์รี่ก่อน <laughs> เดี๋ยวมันกลายเป็นกิฟออเฉยเลยเขาเผาเบอร์รี่
มีคนเดินมาตัดหน้าเลย
<laughs> ที่หลบใต้เบอร์รี่คง เฮ้ย
เฮ้ยดันมันออกไปดันมันออกไป
ดัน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 
กูว่าเอาไปล่อนกปลากูได้เลยนะ
ไอ้กู แต่เวลาพาเผาแล้ว
เอาไปทำ charcoal เนี่ย
ใช่เผาเลยนะ แล้วหลบก่อนไหมเดี๋ยวตาย
อย่างน้อย charcoal มันก็คุ้มกว่าแบบเอาไม้มาเผาเป็นเนี่ย เชื้อเพลิง เผาจะได้คลายความเครียดเนี่ยเขาเรียกว่าทำงานอดิเรก ปลูกต้นไม้มั้งแต่ไอตอนแรกอะที่ตอนแรกที่นัดมันปลูกต้นไม้ตอนเมื่อวานอะกูนึกว่าใครอยู่ดีๆหลุมศพแม่งขึ้นมาแบบกลมแบบเยอะๆเลยกูก็งง ที่แท้มึง ผมนี่ประกบแมปแป๊บนึงนะครับ
เฮ้ยนั่นมันต้นไม้ที่เผาแล้ว
ย้อนมีเบอร์รี่
อืม
เดี๋ยวหานกปลากูกัน
มันก็ไม่ต้องอีกกู
ย้อนเอานกประกูไปทำอะไรเหรอ
เอาไปกินสิครับ
เพื่อตามไปเลย
จริงเหรอ
ผมนี่เก็บแครอทแล้วครับ เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ยกูนึกว่าตัวอะไรซ่อนอยู่ ปึ๊บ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 
เก็บไอ้พายคอมมาด้วยดิไอ้พายโคนมาด้วยดิมันเอาไว้เผาเป็นเชื้อเพลิงได้ใช้ได้ดีมึง มันกินไม่ได้ไงมันเอาไปเผาเป็นเชื้อเพลิง
อ้าว
อะไรอ่ะอ้นขอดอกไม้หน่อย
แต่ตัวเนี้ย มีข้อเสียที่ตีมอนเราเบามากนะ
อืม
เอ้ยเจอรังแมงมุมแล้ว
โอ้โหเฮ้ยโดนเฮ้ยโดนนกโดนนกโดนนก
เฮ้ยไหน
เฮ้ยนกโดน
โดนนก
เดี๋ยวไปช่วย
นกเว้ย
นี่ตามมาเลยขวาบน้ซ้ายบน
เย
น้องจะเอารังแมงมุมไปทำอะไรอ่ะ
เจอนกกระปูแล้ว
มันวิ่ง
มาทางนี้เลยนกกระกู
อย่าเลยเพราะมันเก็บของไม่ได้
มา ทางนี้เลยทางนี้ทางนี้
เนี่ยเห็นแล้วอ่ะ
มา
มา
มันต้อง
ไป
เลยมาเลย
มีหน่วยล่อให้มันตีเว้ย ทุกแครอท โกเอาแครอทมาฟ้า
แครอท ทำไมมัน
เฮ้ยทำไมไม่เนี่ย
โอ้ย
มาเลยวิ่ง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 ทางนี้นะทางนี้ หนึ่งเอาเว้ยทำไมมันไม่ติด
อ้าวเฮ้ย
อย่าตีว่าเสียเลือดฟรี
เขาไม่เสียเรื่องเลย
โอ้ยไฟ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 
โอเคไปหนึ่งแล้วมึงล่อไปก่อน
เฮ้ยเข้าไปหนึ่งแล้ว
เร็วเร็วเร็วอีกหนึ่งอีกหนึ่ง
ออน
This tree is on fire.
น้องจะเอาแมงมุมไปทำอะไรอ่ะ
เอาเว้ยโอเคละ
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเข้าแล้ว
น้องจะเอาแมงมุมไปทำอะไรอ่ะ
เอาไปแล้ว
โอเค
เว็บกลับ
เอ้ยอย่า
มันมาแล้วรีบตีให้พังแล้ว
บ้านกันมา
ไปเร็วกลับบ้าน
ไปทางไหนวะ
อ้าวแล้วไอ้ตัวนั้นไปไหนละ มาเรามาล่อเบอร์ดี้ต่อ
เอาอ้นเอายายมามุมไป
เฮ้ยมืดแล้ว
เฮ้ยอ้นพุงจุดไฟแล้วเจ้า
เออ
ฮอท
รอตายละ
โจ้
แล้วแมงมุมเนี่ยแล้วมาล่อมา
พระจันทร์แม่งไม่มีเลย
เอ้า
มันไปเติมไฟได้อะ
ตรงเนี้ยแหละเดินยืนเฉยๆเลย ไอ
ว้าว
โอเค
เอ้ยแล้วมันตีกูด้วยนะเมื่อกี้
โอเคเรียบร้อยได้แต่เนื้อแม่งแย่มาก ลองเอาเนื้อมันไปเผาเลย
เฮ้ยอย่ากินนะเว้ย
ลองกินดูนะ
เฮ้ยอย่ากิน
เดี๋ยวอยู่ตรงบ้านกันแม่งก็ได้โดนเงามองไปตำนานตามแน่
ลองกิน แกอ๋อเพิ่มอาหาร
มีเห็ดแดง
หนึ่งสองสาม นั่นแหละ
ไหนอ้นไปไหนต่อเลย
โอเคปะ เดี๋ยว
ต่อ
ต้องรีบ
เอาเว็บไปทางซ้ายเว็บซ้ายซ้ายซ้ายเว็บไปต่อ
ถ้าเป็นไปได้ถ้าเจอหินที่มันมีทองอ่ะรีบขุดเลยนะ
โกนะแกคุงนะ
เพราะเราต้องการโกอ่ะ
เขามีโกนะเกตคุงเอ้ยเขาเผลอไปฟันเนื้อนกได้อะ เอ้าไม่ใช่กูไปฟันผีเสื้อได้นี่หว่า เอ้ามันกินปีกได้ด้วยเหรอ
กินได้เนาะ กินได้
เฮียกินแล้วเสียอะไรเปล่าวะ
ไม่
ไม่เสียไม่เสีย แต่เรื่องจริงกินไม่ได้นะ
แย่แล้วเนื้อจะเน่าแล้ว เฮ้ยใครต้องการใครต้องการอาหารมั่ง
ไม่มีอ่ะไม่ต้องจริงมีอยู่47ต้องไม่ต้องการเท่าไหร่แต่ก็ต้องการอยู่ดี
เร็วเร็วกูเนี่ยเต็มแล้วเนี่ย งั้นกูกินเลยนะ
เจอแล้วสบาย
โอเคกินแล้วนะ
เดี๋ยวพ่อกูมีอะไรอยู่นิดหน่อย อย่าเผาเบอร์รี่บุตอย่าเผาเบอร์รี่บุตอย่าเผาอย่าเผา
อย่างนี้แย่แล้วครับเนี่ยไม่มี
อันนี้โอ
gold nugget
แล้วไอ้นาหายไปแล้ววะ
นัดบอกว่ายัง login ทังเกอร์ไม่เสร็จเลย
อ๋อบอกว่าให้โหลด
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เจออะไรเจออะไร
ตัวตาเดียว
มันคือโลเอนเดอร์แมน
ตัวตาเดียว มันไล่มึงไหม
ไม่
อย่าให้มันไล่
ไล่มันล่ะ
ไล่แล้วไล่แล้ว
นะเว้ย
ไล่แล้ว
แล้วเอาเปล่าอ้าว
เฮ้ย
แกก็ให้คนนึงไปหลอยหลังมันดีระหว่างมันไล่อะ
ก็ได้นะ
มาเปล่าอด
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกูต้องทำภารกิจกัน
เหมือนเจออะไรนะดีเอ็นเลย
ตรงนี้แมงมุมเพียบเลยว่ะอ้น
เราต้องล่ารีบล่าแมงมุมกันนัดเพราะว่าตอนนี้เราต้องเผื่อสำหรับชีวิตของไตเติ้ลและเว็บไซต์